เอาละครับ และทีมแรกที่จะต้องเล่นนะครับนั่นคือทีมที่ challenge ตัวเองไว้น้อยที่สุดนะครับนั่นคือ สี่ กล่องนะครับ เตและเฟย
Yes.
แต่เฟยได้เลือกตัวแทนมาแล้วเป็นคุณออฟจุมพลนะมีอะไรฝากเชียร์คุณออฟไหมครับ โอเค
ถ้าตก
ยังไม่ได้พูดเลย
โอเค
โอเค มา
อ๋อที่เฟยฝากออฟมาเล่นแทนก็เพราะขาเฟยยังบาดเจ็บอยู่นะครับเดินไม่ค่อยคล่องออฟเลยช่วยมาเล่นให้แล้วนะครับแม่น่ารักจริงๆเลย
โอเคถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ดันก่อนดันก่อนดันเข้ามาก่อน
ได้รับเลือกมาก็ทำหน้าที่ได้เต็มที่สุดๆแล้วครับแม่พี่ชายคนนี้ก็ไม่ทำให้เฟยผิดหวังจริงๆ อ่ะใกล้ถึงโต๊ะแล้วประคองกล่องไว้ดีๆนะอย่าเพิ่งทำร่วงล่ะแค่สี่กล่องเท่านั้น
เรียบร้อย นี้
แม่รอบนี้มือออฟดูจะเกร็งๆกว่ารอบแรกเยอะเลยแหละนะครับห้ากล่องนี้ออฟจะรักษาไว้ได้ถึงปลายทางหรือเปล่าครับมาลุ้นกันครับ คนเล่นในถือว่าลุ้นแล้วนะครับคนเชียร์นี่ลุ้นไม่แพ้กันเลยทีเดียวเลยครับห้ากล่องนี้ออฟกันจะรักษาไว้ได้ถึงปลายทางหรือเปล่าครับ
เก่งมากมากเลย
อย่ามองอย่างนั้นดิ
เก่งจัง
แต่เมื่อกี้เหมือนจะปิ้นเหมือนกันนะ
อีกนิดนึง